เออเออเออ
เป็นเรื่องต่อเนื่องที่เราเล่ามาตลอดครับผมคดีลอบวางไม่ใช่สิคดีไม่ใช่ลอบวางเพลิงแล้วคดีวางเพลิงเกียวโตอนิเมชั่น
นะ โอ้มีความคืบหน้าแล้วใช่ไหม
มีความคืบหน้าแล้วครับผม
อืม อืมอืมอืม
เราเขย่าขวดกันสั้นๆไม่ต้องเรื่องรายละเอียดคดีไม่ต้องพูดกันแล้วเนาะแต่
อืมอืม
เรื่องศาลในตอนนี้อยู่ในชั้นไต่สวน
อืม
มีการเปิดไปแล้วที่ผ่านมามีนะมีการ ไต่สวนประธานของkyoaniคนปัจจุบัน
อ่า
ว่าตอนที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
แล้วก็เปิดให้ ผู้สูญญาติของผู้สูญเสียถาม
อืม
จำเลย ในศาล
อืม
ว่าต้องการถามอะไรให้ศาลเป็นพยานและคำถามคำตอบนั้นก็จะมีผลต่อการพิจารณาคดี
อืม ฮอฮอ
อันนี้คือผ่านไป2สัปดาห์นี้
อืม
ไต่สวนจิตแพทย์ ที่ประเมิน
อืม
จำเลยในคดีนี้
อืมอืมอืม
เพราะอย่าลืมว่าข้อต่อสู้ของจำเลยคือ มีภาวะไม่ปกติทางจิตระหว่างการก่อเหตุ
อืม
เอามาเป็นข้อต่อสู้ ซึ่งไม่ได้พ้นผิดหรอกก็คือเพื่อจะได้ลดโทษเท่านั้นเอง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืม
ในเรื่องทำชัดเจนอยู่แล้วมีทั้งคลิปมีทั้งหลักฐานวัตถุหลักฐานพยาน
อ่า
นายจำเลยสู้คดีว่าจำเลยมีความปกติทางจิตในระหว่างที่กระทำมีการวิเคราะห์กันว่าที่ขอสู้ในแนวทางนี้ก็ตามที่บอกไปแล้วลดโทษตัวเองถ้าศาลเห็นว่ามี
อืม อืม
การตอนที่ทำเกิดเหตุมีความผิดปกติทางจิตก็อาจจะละเว้นโทษประหารก็ได้จำคุกตลอดชีวิตก็ยังดีอะไรว่ากันไป
อืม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 ในมุมนั้นนะ
ในมุมนั้นนะเปิดพยานแพทย์ผู้ตรวจสอบวินิจฉัยสภาพจิตของจำเลยคน
ครับ
หลายมีอยู่2คนนะคนแรกที่เชิญมาช่วยดูก็คือศาสตราจารย์ทาคายุกิโอคาดะ มหาลัยแพทยศาสตร์และจิตเวชโตเกียว
อืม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 
หลังจากอธิบายวิธีการประเมินสภาพจิตของจำเลยแล้วศาลก็ถามว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุเกิดจากสภาพผิดปกติทางจิตใจหรือไม่
อืมอืม
คุณหมอตอบกับศาลว่าผู้ต้องหามีอาการของโรคจิตหลงผิด
อืม
และโรคจิตหลงผิดเนี่ยก็มีผลจากการดำเนินชีวิตของจำเลยด้วย
อืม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 
เดี๋ยวก่อนโรคจิตหลงผิดผมแปลภาษาไทยมาแต่ว่าเอาชื่อแบบที่จะเอาไป search ในภาษาอังกฤษในอินเทอร์เน็ตได้มันคือ
อืม
delusional disorder
อ่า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 
คือภาวะที่มีความเชื่อหรือความคิดผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
อืม
แต่ไอ้ที่น่าสนใจเนี่ยไอ้โรคเนี้ยมันไม่ใช่แบบเป็นโรคจิตเป็นที่เป็นโรคจิตไปเลย
อืม อ๋ออ๋อแต่ delusion เนี่ยจริงๆรู้สึกว่าเขาใช้เปรียบเปรยคำประเภทแบบจูนิเบียวด้วยนะเออแบบว่าศัพท์อธิบายหมายถึงว่าเป็นคำจำกัดความอธิบายว่าจูนิเบียวคือประเภทไหนอย่างหนึ่งคือก็คือมีคำว่า delusion อธิบายอยู่เหมือนกัน จะบอกว่ามันก็แบบ
ไปนั่งอ่านมาไอ้โรคเนี้ย
เป็นความเบียวแบบหนึ่งเหรอ
ใช่ ประมาณนั้นอ่ะคือถ้าโรคจิตมันคือซ้ายสุดนะคนปกติเป็นขวาสุดอ่ะ
อืม อืม
ไอ้โรคเนี้ยมันจะตัดสินอยู่กลางๆอ่ะกลางไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับ ผลของ
โอเค
การกระทำตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่โรคจิตซะทีเดียว
อืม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 
นั่นแหละก็คือให้การกระสานไปอย่างนี้หมออีกคนนึง
อืม
ครับผมที่ถูกมอบหมายให้ประเมินสภาพจิตใจของจำเลยก็คือนายแพทย์ฮิซาชิวาดะคนนี้อยู่โรงพยาบาลสภากาชาดโอซาก้าใกล้ๆบอล ถ้าบอลมีข้อสงสัยอะไรบอลก็ไปโรงพยาบาลแล้วถามหาเลยฮิซาชิ
ฮิซาชิ
ไม่พูดเล่นไม่อยากไปทำ
เออฮิซาชินี่เรียกชื่อตรงๆนี่คือแบบว่ามึงอยากกูซ่ามากเลย
<laughs> โดนลากออกนอกโรงพยาบาล
อะไรเงี้ย
ไม่ได้มันเป็นฮาจิเมะจังเลย
เออ
ไม่ใช่ดีกอสอ่ะ
นะ
เอาก็คือเนี่ยโจทย์คนเนี้ยเขาโจทย์ของศาลคือสภาพจิตของจำเลยอ่ะพร้อมที่จะรับโทษหรือไม่
อืม
ฟังแล้วแปลกๆแล้วไปถึงว่า รับโทษไปรู้สึกหรือสาหรือไม่อะไรลักษณะนี้เหมือนกับว่ามึงไม่ได้เป็นโรคคือการได้รับโทษของมึงอ่ะ มันได้รับ มึงจะรู้สึก ผิด รู้เรื่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันใช้คำว่าอะไรคำถามญี่ปุ่นก็แปลกๆอะเนาะ
อ่านะ
ก็คือสภาพจิตใจของจำเลยพร้อมจะรับผิดในการพิพากษาคดีของศาลในคราวนี้หรือไม่
อ๋อ
ฟังคำตอบดีกว่าเผื่อจะเข้าใจคำถามมากขึ้น
อืม
ผู้ต้องหามีอาการของโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบหวาดระแวง
อืม
อยากไป search หาในอินเทอร์เน็ตใช้คำว่า paranoid personality disorder
อ๋อ
เป็นแต่ไอ้โรคเนี้ยไอ้โรคบุคลิกภาพผิดปกติไอ้โรคจิตหลงผิดเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีอิทธิพลที่จะผลักดันให้จำเลยก่อเหตุวางเพลิง
อืม
จากการทดสอบหลายๆอย่างลักษณะนิสัยของจำเลยมักจะผลักความผิดให้เป็นของผู้อื่นก่อนเสมอ
อืม
และมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมรุนแรงเมื่อมีอะไรไม่ได้ดั่งใจ
มัน
เดี๋ยวฟังอย่างนี้ไม่ได้ดีต่อจำเลย
เออนี่มันอาการแบบพวกชาวเน็ตหัวร้อนนี่หว่าใช่ป่ะ
นั่นแหละเท่าที่โอ้ขนาดฟังแล้วเหมือนจะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อจำเลยเท่าไหร่นะ
อืมอืมอืม
พอหลังจากจบคำให้การของแพทย์แล้วเนี่ยก็ เปิดให้ คำเขาเรียกว่านะให้ฝั่งอัยการกับให้ฝั่งทนายเนี่ยก็ขึ้น ว่าความบนบัลลังก์อีกทีนึง
อืมอืมอืม
จะมีข้อแก้ต่างข้อซักทอดข้อโต้แย้งอะไรไหม
อืมอืมอืม
อัยการเปิดก่อน
อืม
ขอยืนยันตามที่เคยกล่าวเปิดไปตอนไต่สวน
อืม
จำเลยมีเจตนารับรู้ถึงการกระทำของตัวเองในการก่อเหตุ
อืม
หลักฐานต่างๆไม่มีการแสดงท่าทีที่จะลังเลในการก่อเหตุแต่อย่างใดเลย
อืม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 
สาเหตุที่ทำให้จำเลยก่อเหตุเพียงเพราะแค่จำเลยไม่ได้สิ่งที่อยากได้ตามใจหวัง
อืม
ผลงานนิยายของเขาที่ไม่ได้รับเลือกแทนที่จะเข้าใจอย่างปุถุชนทั่วไปว่าผลงานของตัวเองไม่ดีพอ
อืม
กลับไปโทษคนที่จัดการประกวด
อืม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 
ที่ไม่ใช่อาการทางจิตแต่เป็นความเห็นแก่ตัว
อ๋อ
เห็นเรื่องนิยายของตัวเองสำคัญกว่าชีวิตของคน36คนที่ได้สูญเสียไปจากการกระทำของจำเลย
อืมอืมอืม
ไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่ประจักษ์ว่า มีอาการทางจิตทำให้จำเลยก่อเหตุดังนี้ขึ้น
อืม
โอ้ทนายไม่ยอม <coughs> ทนายแก้ต่าง จำเลยมีสภาพความปกติ ทางจิตใจในระหว่างก่อเหตุ
อืม
ก็เป็นไปได้ แต่ มันไม่ใช่ว่าส่งนิยายประกวดแล้วไม่ได้รางวัลทำให้เกิดอาการทางจิต
อืม
แต่มันเป็นสิ่งที่สะสมมาก่อนหน้านั้นเพราะเขามีสภาพผิดปกติเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบหวาดระแวงตามที่หมอเขาวินิจฉัย
อืม
แล้วไม่ได้รับการเยียวยามาเกินกว่า10ปี
อืม
มันทำให้สะสมจนนำไปสู่จุดที่ทำให้จำเลยไม่สามารถแยกผิดชอบชั่วดีในโลกแห่งความเป็นจริงได้
อืม
และไปย้ำว่าให้ดูคลิปตอนที่จำเลยเตรียมก่อเหตุ แล้วถามทั้งทางศาลว่านี่เป็นสภาพของคนที่จิตปกติหรือเปล่า โอ้
อ๋อไฟคืองี้นะผมเข้าใจแล้วคือไฟในแง่ที่ว่าคือผลวินิจฉัยออกมาคือแบบไอ้เหี้ยนี่คือเป็นจิตผิดปกติในด้านแบบจิต
โห ไปอย่างนี้
ผิดปกติและอยากก่อความรุนแรงแต่เอาเพราะว่าความเป็นผิดปกติและอยากก่อความรุนแรงเนี่ยมายกว่าเพราะมึงผิดปกติถึงเกิดถึงก่อความรุนแรงไงคือก่อความรุนแรงเนี่ยแม่งเป็นความไม่ปกตินะดังนั้นก็คือแบบ
อืม อืม อืม
เขาไม่ได้ตั้งใจทำนะแต่เป็นความไม่ปกติของเขานะเออ
อืม
อ๋อ
อะไรเงี้ยซึ่งดูเหมือนว่าจะเดือดทาง
อืม
ท่านบัลลังก์ทั้งขุนทั้งผู้พิพากษา
อืมอืมอืม
สั่งหารือแบบปิด คือไม่ให้สื่อมวลชนไม่ให้พยานทั้งหลายไม่ให้ผู้เข้าชมไม่ให้ชมแล้วถ้าดูท่าทางจะเดือด
อืม อืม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 
ก็คือสั่งให้หารือแบบปิดเลยทันที
อืม
อะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่รู้
อืม
เพราะเหมือนจะเดือดแล้ว
อ่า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 
แต่นั่นแหละที่เราแต่ดูท่าทางว่าการพิพากษาไม่น่าจะเลื่อน ถ้าเกิดดูคลิปก่อนของเราวันที่15มกราคมก็ยังยืนยันตามนั้นอยู่ว่าเราจะพิพากษากันเราจะได้ฟังชะตากรรมของ คุณจำเลยเนี่ย 15มกราคม
อ่า อืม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 
แต่ฟัง เท่าที่ดูตามเนี้ยกูว่าลำบาก <laughs> กูว่าประหารเงียบ
คือตอนเนี้ยเหลือแค่ว่าแบบว่าจะไปถึงระดับประหารไหมหรือถึงแค่แบบ
มันเป็นระบบลูกขุนอ่ะ เออ
จะโดนลดเทียมาแบบจำคุกไหมอะไรเงี้ยน่าผมว่าน่าจะเหลือแค่ประมาณอะไรแบบเนี้ยมัน
เออคงไม่พ้นหรอกมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะแต่ปัญหาคืออะไรยังไงหรือว่าต่อให้ไม่ประหารจะมีอะไรแปลกๆไหมหมายถึงว่านะแบบต้องไป
ออกทางใดทางหนึ่งอืม อืมอืม
เยียวยาอะไรอย่างเงี้ยศาลสั่งให้ทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้
อะไรก็ทำให้อะไรให้ไปอะไรเขาเรียกว่านะทำประโยชน์ต่อสาธารณะแล้วทำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยฟังดูแล้ว อ่า
ก่อนหน้านี้ก็มีนั่นแล้วนี่ไปเป็นหนูทดลองเนื้อเยื่อใหม่ไปแล้วนี่
อ๋ออ่าใช่ใช่ในการรักษาไอ้เนื้อเยื่อไอ้นี่ให้แบบว่าให้มันรอดกลับมาเนี่ยมาอยู่ณตรงนี้ได้เนี่ยเออก็นั่นแหละ
เออ
อ้าย
แต่มันไม่รู้ดิมันแก้ต่างกันไม่ได้มั้งเพราะว่าจริงๆคือเหมือนแถอ่ะ คือฟังแล้วเหมือนจะขึ้นแต่ว่าตอนแรกสุดจะจำได้ใช่ป่ะว่า
อืม
จะพยายามจะชี้ว่าณตอนก่อเหตุสภาพจิตไม่ปกติ
อืม
แต่ตอนนี้มาทันนี้เท่าไหร่แล้วบอกว่าตอนนั้นน่ะอาจจะจิตปกติแต่ว่าต้องให้คิดว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรนะอย่างที่บอกไปแล้วคือไม่ได้ปกติยายไม่ได้รับ การยอมรับแล้วก็เป็นโรคจิตเลยอย่างเงี้ยมันสะสมมา
อืมอืมอืม
มันก็เหมือนเบี่ยงๆไป <chuckles> เบี่ยงๆจะฟังขึ้นแต่ก็ฟังไม่ขึ้นอ่ะ
เออแล้วก็ใช่เบียงแหละ คือทีนี้ผมว่าเหลืออยู่ที่ว่าเราใส่ใจว่าปัญหาความผิดปกติทางจิตเนี่ย เราแบบ เรามีเกณฑ์เขาจะมีเกณฑ์เส้นแบ่งไว้ตรงไหนว่าแบบเออถ้าเกินความผิดปกติเกิน tier เนี่ยถึงจะถือว่าเป็นความผิดปกติเป็นความผิดปกติทางจิตที่จะได้รับการลดโทษคืออยู่ที่ทางศาลประเมินแล้วแหละว่าเส้นของมันอยู่ตรงไหนอืม
คุณ HHQ ดีจังบอกว่านี่ไม่ใช่ข่าวการลอบวางเพลิงเกียวโตอนิเมชั่นเหรอครับใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มการไต่สวนมาตั้งแต่เดือนตุลาต้นเดือนตุลาปลายเดือนกันยายน
อืม
ทางช่องนี้เคยคุยไปแล้วว่า จะมีการไต่สวนอะไรยังไงบ้าง
อ่า
แต่พอดีเราเล่าหลายครั้งแล้วเลยไม่เขย่าขวดกันก็นี่แหละ
ใช่คืออันเนี้ยอันนี้เป็นข่าวล่าสุดในผมเพิ่งย้อนไปดูว่าข่าวญี่ปุ่นลงไว้เมื่อไหร่คือประมาณ4-5วันที่แล้วนะครับอันนี้ไออันเนี้ยไอที่ล่าสุดเนี่ยคือเหตุการณ์4วันที่แล้ว4-5วันที่แล้วคือต้องบอกก่อนว่า
ใช่
ตั้งแต่ตอนรอบวางเพลิงตอนวางเพลิงคราวนู้นเนี่ยจนมาถึงตอนเนี้ยมันยังไม่จบเว้ยมันยังสู้คดีกันไม่จบอืมคือตอนเนี้ยเรา
เพราะว่าตอนที่มันช้าขนาดนี้เพราะว่าเจ้าตัวจำเลยไม่สามารถให้การได้เพราะว่า
อืม เออนอนเป็นผักอยู่เป็นปีอ่ะเออนอนเป็นผักอยู่
วางเพลิงแล้วเผาตัวเอง นอนพัก ปีกว่าๆ
เป็นปีได้อะ แล้วติดเรื่องโควิดด้วยถูกป่ะ
จนให้กว่าจะให้การได้
คือตอนมันเริ่มดีขึ้นมาก็ยังพอก็ชนเข้าช่วงโควิดพอดีไงเออประมาณนั้นมันก็เลยแบบยืดเยื้อมาถึงตอนนี้นะซึ่งตอนเนี้ยมันชัดเจนแล้วว่าผู้กระทำผิดคือใครและเขาคือผู้กระทำผิดทำออกมานะแต่ตอนนี้เหลือแค่ว่า จะ ลงโทษเขาด้วย tier ไหนเท่านั้นเอง
เกียร์ไหนใช่เพราะเขาสู้คือตอนแรกก็เหมือนจะยอมรับผิดทุกตลอดทุกกรณีแต่ว่าพอถึงวันจริงตอนขึ้นให้การกลับบอกว่าขอต่อสู้ว่าตอนที่กระทำนั้นสภาพจิตไม่ปกติ
อืม ประมาณนั้นนะ
ก็เลยยืดเยื้อกันต่อถึงนั่นแต่ว่าเขามีกำหนดการมาแล้วว่าจะเสร็จสิ้นภายในก็คงจะภายในปีนี้แหละแล้วก็ไปพิพากษากันเดือน15มกราคม
อืม
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นข่าวใหญ่หรืออะไรมีอะไรที่มันพลิกแพลงอะไรที่น่าสนใจจะเอามาเสนออีกทีแต่ผมว่ามันน่าจะชัดเจนแล้วล่ะ <chuckles> ไม่น่ามีอะไรเหลือแล้วก็น่าจะ
อืม
อาจจะไต่สวนกันอีกสักรอบหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็15มกราก็ตัดสินเลย
อืม
ถึงเวลานั้นก็อาจจะมาแน่นอนว่าจุด
อ่ะรอดู
บทสรุปเอามาคุยให้ฟังแน่นอนแต่ว่าจะยาวจะสั้นไม่รู้
อืมอ่ะรอดูรอดู
ถ้าเป็น ถ้าตามคาดมันก็ไม่มีอะไรอะถ้าเกิดแม่งผิดคาดเนี่ยดิต้องเอาโอ้โห แหมเป็นเทปที่ไม่อยากทำเลย
เออ ต้องมาดูว่าผิดคาดจากอะไรบ้างเออมัน คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำอะไรมีเหตุผลเว้ยดังนั้นเราจะได้มาดูว่าเหตุผลของเขาอ่ะแม่งแบบเป็นเหตุผลแบบไหนผมก็อยากรู้เหมือนกันไงเอออยากรู้ว่าเขาจะใช้เหตุผลแบบไหนนะก็รอดูรอดูอืม
อะไร ครับผม